สวัสดีค่ะ ท่านผู้ฟังทุกท่าน เคยไหมคะ ที่รู้สึกว่าเราทำดีมากพอแล้ว รักเขาอย่างจริงใจ ใส่ใจทุกเรื่อง เป็นคนดีเท่าที่คนคนหนึ่งจะดีได้ แต่สุดท้าย เขากลับเลือกเดินจากไป หรือเลือกใครอีกคนที่เรารู้สึกว่าคนคนนั้นยังไม่ดีเท่าเราเลยด้วยซ้ำ แล้วใจเราก็อดตั้งคำถามไม่ได้ว่า ทำดีแค่ไหนถึงจะได้ใจของเธอหรือเขาที่เราเฝ้าหมายปอง หรือบางทีเราอาจเริ่มเกิดคำถามขึ้นมาในใจว่า ทำไมคนดีๆ ถึงมักจะผิดหวังในความรัก นั่นแหละค่ะ คือจุดที่เริ่มสื่อให้เห็น ถึงความรู้สึกของคุณที่สั่นคลอน เปราะบาง และคละเคล้าไปด้วยอารมณ์ เพราะเรากำลังใช้แนวคิดที่ว่า การใช้ความดีมาเป็นมาตรฐานหรือตัวชี้วัดเกี่ยวกับการสมหวังในความรัก และเมื่อเราไม่ได้สิ่งที่เราคาดหวังไว้ เราจึงมีความรู้สึกว่า ความดีของเรานั้น มันช่างไม่มีความหมายอะไรเลย ท่านผู้ฟังคะ ในความจริงแล้ว ความดีไม่เคยไร้คุณค่า หรือไร้ความหมายนะคะ มันอาจไม่ได้ตอบแทนกลับมาเป็นรักจากคนที่เราหวัง แต่ความดีนั้นเป็นการส่งต่อคุณค่าความดีงาม ความสุข ให้แก่คนที่เรารักอย่างบริสุทธิ์ใจ และที่สำคัญ มันสร้างความสุขที่มีคุณค่าทางใจ แก่ตัวเราเองค่ะ มีคำกล่าวไว้ในทางธรรมว่า การทำดีแล้วไม่ได้ดี ไม่ใช่เพราะไม่มีดี แต่เพราะดีนั้นยังไม่ถึงเวลาให้ผล เรามักคิดว่าทำดีต้องได้ดี ดังนั้น เมื่อเป็นคนดีและทำความดี ก็ต้องได้ความรักตอบแทน หรือได้ความสัมพันธ์ หรือได้รับการถูกเลือก แต่จริงๆแล้ว ความดีไม่ใช่เครื่องมือที่ทำให้ได้ใจใครมาอย่างแน่นอน ในสังคมที่มีคนหลากหลาย ทุกท่านเคยนึกสงสัยกันบ้างไหมคะ เมื่อเห็นคู่รักหลายคู่ ที่ดูแล้วน่าจะอยู่ด้วยกันด้วยความทนทุกข์ มีตบตี มีการทำร้ายร่างกายซึ่งกันและกัน แต่กลับทนอยู่ สู้ทนกับความรักที่เต็มไปด้วยความเจ็บปวด แต่กลับบางคนที่เพียบพร้อมด้วยน้ำจิตน้ำใจ มีความมั่นคงทางอารมณ์ และมีศีลธรรมจรรยา กลับเป็นคนไร้คู่ และผิดหวังในความรักมานับไม่ถ้วน นั่นแหละค่ะ คือคำถามและคำตอบในคราวเดียวกัน เพราะคนเรารักกันได้นั้น ไม่ใช่แค่เพราะความดี แต่มีหลายปัจจัยที่ลึกซึ้งกว่านั้นมาก บางคนเขาอาจจะมีเรื่องค้างคาในอดีต ที่ยังไม่ได้คลี่คลาย ทำให้ณเวลานี้ เขาอาจจะยังไม่พร้อมที่จะเห็นคุณค่าของความรักที่มั่นคง ที่มีคนมายืนมอบให้อยู่ตรงหน้า หรือแม้แต่ตัวเขาเอง ก็อาจไม่รู้ด้วยซ้ำว่า อะไรคือความรักที่ดี และนั่นไม่ใช่ความผิดของคุณเลย ที่มอบความรักให้กับคนที่ไม่รู้คุณค่าแบบนั้น ดังนั้น คุณจึงไม่ได้พ่ายแพ้ในความรัก คุณแค่ไม่ใช่คนที่เขาเลือก ไม่ใช่คนที่เขาจะเรียนรู้บทเรียนของชีวิตในตอนนี้เท่านั้นเอง ทุกท่านคะ การที่คุณดี หรือทำดีอย่างที่สุดแล้ว แต่เขาก็ยังไม่เลือกคุณ มันไม่ได้เป็นคำตอบว่าคุณไม่ดีพอค่ะ แต่มันอาจเป็นบทพิสูจน์ได้ว่า คุณดีในแบบที่เขายังไม่พร้อมจะรับมือด้วย ซึ่งถ้าเป็นแบบนั้น คุณจะต้องฝึกวางใจ วางมันเอาไว้ ไม่ใช่เพื่อให้ลืมเขา แต่เพื่อให้ตัวเราได้กลับมารักตัวเองอย่างที่ควรจะเป็น ในทางธรรม มีคำกล่าวไว้ว่า ทุกข์เกิดจากความยึดมั่นถือมั่น และหนึ่งในความยึดมั่นที่ทำให้เราทุกข์ที่สุด คือการยึดมั่นว่าความรักต้องมีผลตอบแทน แท้จริงแล้ว ความรักที่สวยงาม ไม่ใช่ความรักที่สมหวังเพียงอย่างเดียวค่ะ แต่มันคือความรักที่ทำให้เราเข้าใจตัวเองมากขึ้น และหากวันนี้ ความรักของคุณทำให้คุณได้รู้จักหัวใจตัวเอง มันก็ไม่ใช่ความรักที่สูญเปล่าเลยค่ะ ขอให้คุณอย่าตัดสินคุณค่าของตัวเอง จากความสัมพันธ์ที่ไม่สมหวัง เพราะคุณค่าของคุณไม่ได้ขึ้นอยู่กับว่าใครจะเลือกคุณหรือไม่ แต่มันขึ้นอยู่กับว่า คุณยังเลือกเป็นตัวเอง ในวันที่ผิดหวังได้มากแค่ไหน มีคนเคยบอกไว้ว่า คนที่ไม่รักคุณกำลังเคลียร์เส้นทาง ให้คนที่รักคุณจริงได้เดินเข้ามา ดังนั้น อย่าเพิ่งสิ้นหวัง อย่าเพิ่งหันหลังให้ความดี เพราะคนที่เขาเห็นค่า เขาจะไม่ให้คุณพยายามขนาดนี้อย่างสูญเปล่า เขาจะเข้ามา แล้วทำให้คุณรู้ว่า ความรักที่ดี ไม่ต้องวิ่งไล่ตาม และไม่ทำให้เรารู้สึกว่าตัวเองยังไม่ดีพอ ขอให้คุณใช้ช่วงเวลานี้ เป็นโอกาสที่ดีในการเยียวยาจิตใจตัวเองนะคะ ฟังเสียงหัวใจเดินช้าๆ สูดลมหายใจให้เต็มปอด แล้วค่อยๆบอกตัวเองว่า ฉันยังรักตัวเองได้นะ ขอบคุณที่เข้ามารับฟังในวันนี้ค่ะ ถ้าเรื่องราวนี้แตะหัวใจคุณแม้เพียงเล็กน้อย ฝากแชร์เพื่อส่งต่อให้ใครสักคนที่กำลังเสียใจอยู่เหมือนกันกับคุณ ขอให้คุณหายเศร้าไวๆ และกลับมายิ้มให้ตัวเองได้อีกครั้งนะคะ แล้วพบกันใหม่ตอนหน้า กับเรื่องราวดีๆ ในช่อง JIPATTA ธรรมะสอนเราค่ะ